ลังเก
ทางนี้จะออกสะดวกกว่านะ
เส เตปทวิโภคะเล
แจ้งให้ทราบครับทางนี้จะออกสะดวกกว่านะครับถ้าฝั่งนี้จะมีปัญหา
อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต
ติดขัดเล็กน้อย นะ
ปะโม
เพราะว่าการก่อสร้างเรายังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ
ทติ สุมังคลังสุปภาตังสุโห
ปีหน้า คิดว่ามณฑปหลังนี้ก็คงจะ
ติตังสุขโน
80% แล้วนะแจ้งให้กับลูกศิษย์ทุกๆท่านได้รับทราบเลยนะครับ
จะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเทเทปทา
ปีหน้าก็ประมาณ 80% ด้วยกัน
ปทากินานิกตวานรพันตเทปทากิเนชยันโต
น้ำมนต์เนี่ยโดนนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะ
โพธิยาโม เลสักยานัง
โดนนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ
วิวันโน
แจ้งให้ทราบเลยนะ
เอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุจยมัง อปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโม
ถ้ามันมีการกระทบกระทั่งกันไปบ้างอะไรก็
ทติ ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติ
นะลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นเหมือนกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
วังโหตุ
ถ้ามันมีการกระทบกระทั่งอะไรไปบ้างก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน
มจา
แล้วก็อีกนิดหนึ่ง
วาจากัมมังปทา
เดี๋ยวมันจะมีข่าวออกในโลกโซเชียล
ปทา
ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรนะครับสาธุอย่างเดียว
โนกัมมังปณิเทเต
นะอย่าไปตอบโต้อะไรนะครับปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ปทากินัง
นะเราถือว่าเรามารวมตัวกันทำความดีครับวันนี้
ป
รวมตัวกันทำความดี เราไม่ได้มาทำความชั่วอะไรนะ รวมตัวกันทำความดีถ้าโลกโซเชียลโจมตีอะไรก็แล้วแต่เราก็อยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆนะเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อเปิ่นท่านโดนมาเยอะกว่าเราครับนะ หลวงปู่หลวงพ่อท่านโดนมาเยอะกว่าเราครับแต่ท่านก็อยู่เฉยๆและท่านก็ปฏิบัติตัวของท่าน แต่เป็นที่รู้จักกันจนถึงปัจจุบัน อันนี้ก็ขอทำความเข้าใจไว้นิดหนึ่งเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ นะเราก็พึงสำรวมไว้ว่าวันนี้ นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสักยันต์อักขระเลขยันต์เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนั้นกลับคืนสู่เหมือนเดิมแล้ว ความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์นั้นกลับคืนเหมือนเดิมแล้วนะครับนะ กลับคืนเหมือนเดิมแล้วฉะนั้นนะ ให้เราไปประพฤติปฏิบัติตน นะตามที่หลวงพ่อท่านได้สอนเอาไว้ อย่างน้อยๆศีลห้ารักษาให้ได้ ถ้าไม่ได้จริงๆข้อเดียวก็ยังได้ครับนะ ให้มันเหลือข้อหนึ่งก็ยังดีครับยังถือว่าเราได้ปฏิบัติตามหลักคำสอน นะของบรมครูของเราก็คือองค์พระพุทธเจ้าและก็องค์หลวงพ่อเปิ่น ซึ่งเป็นบรมครูที่มาถ่ายทอดให้กับพวกเรา ทางนี้ว่างมาได้นะครับทางนี้ว่างมาได้นะ ก็ขอเน้นย้ำเอาไว้พยายามรักษาให้ได้5ข้อก่อน ถ้าไม่ได้4ก็ได้3ก็ได้2ก็ยังดีถ้าไม่ได้จริงๆก็1ข้อครับข้อกาเม พยายามรักษาเอาไว้ให้ได้นะครับก็ฝากไว้กับคณะศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านทุกๆคน นะเน้นย้ำนะโลกโซเชียลโจมตีอะไรเราไปเราก็ขอให้เฉยไว้ไม่มีที่ไหน นะ ผมเชื่อได้เลยว่า เรามารวมตัวกันในวันนี้เขาเรียกว่ารวมตัวกันทำคุณงามความดีครับ ไม่มีที่ไหนหรอกครับที่ให้คนเป็นหมื่นๆคนเนี่ย มานั่งสมาธิได้ เจริญจิตภาวนาได้ในเวลาเดียวกัน ไม่มีที่ไหนเขาทำได้ครับ แม้แต่ในโรงเรียนต่างๆนะบางทีผมมองไปแล้วนักเรียนนักศึกษาก็มีในระดับมหาวิทยาลัยต่างๆเวลาเขามีชั่วโมงมีการอบรมเนี่ยให้เราทำสมาธิยังทำไม่ได้เลยครับนะแต่มีที่วัดบางพระนี่แหละ ด้วยบารมีของหลวงพ่อเปิ่นซึ่งเป็นบูรพาจารย์ท่านทำให้คนจำนวนหมื่น ทำเจริญสมาธิจิตได้นะครับอันนี้เราเป็นบุญที่สำคัญที่สุดตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วนะถือว่าเป็นบุญที่สำคัญแล้วนะครับนะทำให้คนเป็นหมื่น รักษาศีลได้นะครับนะไม่มีที่ไหนเขาทำกันนะไม่มีที่ไหนทำได้นะครับ เอาประกาศ สร้อยของใครหล่นหายเดี๋ยวมารับได้ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ สร้อยของใครหล่นหายเดี๋ยวมารับได้ที่ประชาสัมพันธ์ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ ทรัพย์สินของมีค่าต่างๆยังไงรักษาเอาไว้ให้ดีนะครับ รักษาเอาไว้ให้ดีนะครับทรัพย์สินของมีค่าต่างๆยังไงก็รักษาให้ดีนะครับ รักษาให้ดี โทรศัพท์กระเป๋าตังค์นาฬิกาสร้อยคอทองคำนะเก็บเอาไว้ให้ดีเลยนะครับเก็บเอาไว้ให้ดีอย่าให้หาย กระเป๋าสตุ้งสตางค์ครับคนจำนวนมาก ลูกศิษย์หลวงพ่อก็เยอะ นะลูกศิษย์หลวงพ่อก็เยอะมิจฉาชีพก็ย่อมมีเป็นของธรรมดา ยังไงก็ดูเอาไว้นะรักษาเอาไว้ให้ดีนะครับไม่อยากที่ว่าจะให้มาแล้วก็ทรัพย์สินของท่านสูญหายไป อยากจะให้เดินทางกลับแล้วก็เดินทางกลับด้วยความสวัสดีมีชัยขามาเรามาแบบตั้งใจมา ขากลับก็ขอให้จะกลับแบบสบายใจกลับไปครับนึกถึงภาพดีๆวันนี้เอาไว้ นะนึกถึงภาพดีๆวันนี้เอาไว้กับกิจกรรม ของทางวัดบางพระ ในการบูชาครูประจำปีครับเป็นการแสดงออกถึงซึ่งความกตัญญูกตเวที แล้วก็ลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นลูกศิษย์วัดบางพระ ท่านใดที่จะมาร่วมมุทิตาจิตหลวงพ่อพระครูอนุกูลพิสารกิจครับอายุครบ72 ปี นะอายุครบ72 ปีก็สามารถมาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อมาร่วมมุทิตาจิตได้นะครับ ปีนี้หลวงพ่อพระครูอนุกูลวิสารจิตหลวงพ่อสำอางจะมีอายุครบ72 ปีพอดีนะครับนะ12 6 6 รอบ 72คณะศิษยานุศิษย์ก็จะได้จัดทำบุญอายุวัฒนมงคลถวายหลวงพ่อนะครับ72 ปี ก็ฝากลูกศิษย์หลวงพ่อ